เอาพนมมือ ตั้งใจว่าหลวงพ่อนะหลวงพ่อแดง
หลวงพ่อแดง
ขอชม
ขอชม
พุทธคุณ
พุทธคุณ
ขอชม
ขอชม
บารมี
บารมี
ขอชม
ขอชม
พลัง
พลัง
หลวงพ่อแดง
หลวงพ่อแดง
เอาโยมมือซ้ายถือไว้นะจับมือโยมยึดตรง โยมเอาไปเท้าชิดกันนิ้วเท้าชิดกันเลยนะนิ้วเท้าชิดกัน เดินตรงที่ตอนนี้เรามีพ่อแดงเนาะเราอธิษฐานขอชมพุทธคุณขอชมบารมี ขอชมพลังหลวงพ่อแดง พลังก็คือกำลังโยมจะมีกำลังมหาศาลเลยนะส่วนโยมจะขอโชคขอลาภขอเงินของานหรือทำอะไรจะได้ติดขัดเนาะขอบารมีพ่อแดงให้คุ้มครองเราขอให้เราได้ตามที่ปรารถนาเนาะอ้าวก็จะจับกดนะลมแข็งเป็นหินนะแบมือแบมืออ้าวกำไว้แน่นอ้าวแข็งเป็นหินหลวงพ่อแดงแข็งเป็นหินนะเอา เอาออกสิ ถ้าเอาพระออกนะมกดใหม่นะแต่เก่งไว้นะหลวงพ่อแดงกดหลวงพ่อแดงกดเบาเอากดเบา เอา ต่างกันเลย อ่ะเดี๋ยวหลวงพ่อเอาแค่จีวรนะถือไว้ใหม่อ่ะ ถือจีวรพ่อแดงไว้พนมมือ หลวงพนมมือไว้หลวงพ่อแดง
พ่อแดง
ขอชมพุทธคุณ
ขอชมพุทธคุณ
ขอชมบารมี
ขอชมบารมี
ขอชมพลัง
ขอชมพลัง
หลวงพ่อแดง
หลวงพ่อแดง
เอามือซ้ายถือไว้เอากำไว้ใหม่ยึดตรงนะ หลวงพ่อแดงรับหินขอให้แข็งเป็นหินนะเอากำไว้แน่นแข็งเป็นหินเอา เอาออกสิ ตอนนี้ไม่มีนะหลวงพ่อแดงกดนะหลวงพ่อแดงกดนะยืมนะเก่งมือเต็มที่เลยตอนนี้ไม่มีนะหลวงพ่อแดงกดนะเอากดเบา เฮ้ย ไม่ไงบอกเขาดิ
เหมือนมันไม่มีแรงเลย
พอมีของหลวงพ่อแดงแล้วเป็นไง
แข็ง
แข็งตึ้งไปเลย
ครับ
อ่ะหลวงพ่อให้อันนี้เนาะ